โอเคนะครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเองเบคอน วันนี้ผมก็จะมาเล่นแมปเออ ที่มันเป็นแบบต้องผ่าเนี่ยฝ่า ไอ้ก้อนหินพวกเนี้ยไปได้นะครับถ้าเกิดก้อนหินเราโดนก็คือเราตายเลย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาฝ่ามันไปเอง ผมนี่แหละจะเป็นคนเดียวที่สามารถฝ่ามันเข้าไปได้ ผมก็ยังไม่หายเออเป็นหวัดเลยนะ จะมาเล่นตัวทำไมผู้ติดตามผมมีน้อยจังแล้วทำไมช่องสำรองผม มีเยอะจังอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะทุกคนก็ไม่กดใจผมเลยกดไลค์ผมเลย เออโอเคงั้นผมจะเอารถคันนี้เอ้ยเบคอนเนี่ยไปยุ่ง นี่แหละทุกคนกดติดตามแล้วกดไลค์ผมด้วยนะเพราะว่า เออมันตัดต่อคลิปนานอยู่ แค่นั้นแหละ จบ ไม่รู้ไม่รู้ตัดต่อคลิปนานไหมโอเคพร้อมแล้วไป เราจะไปกันเลยโอ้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 ซิ่งอยู่นั้นในคันนี้แต่ โอ้มันพังง่ายอ่ะ นี่ถ้าเกิดเราโดนอีกนึงก็คือเราตายเลยนะเฮ้ยอย่าขึ้นโอ้ขอร้องโอ้ ลาก่อน อือเหือตายแน่นอน ตาย เรียบร้อยตาย เฮ้ยรถรถคันนี้โอ้เขาไม่ได้ขึ้นทางนี้นั้นๆเขาขึ้นทางนี้ครับ เขาขึ้นทางนี้ครับแล้วก็จะเป็นคนขับดีคนขับ ไปกันเลยวี อืมรถคว่ำอีกแล้วเป็นรถยกสูงไงแต่ ผมเห็นมาบ่อยคือผมเล่นมาแล้วนะตอนที่ผมยังไม่เปิดคลิปผมเห็นมาบ่อยมากพวกเออพวกผู้เล่นเนี่ยเขาชอบเออ เขาชอบเอารถคันเนี้ยนี่ผมก็ตายแล้วโดนก้อนหินถ้าใครเคยเล่นเกมนี้เอ้ยใครเคยเล่นแบบนี้แล้ว ก็บอกผมด้วยนะ เพราะผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องมากเพราะผมเล่นนี่อะไรอ่ะ บท ครุขระ เฮ้ยเพื่อนเข้าไปปึ๊บ ปูมเรียบร้อย อันนี้ เอ็น พี ซี โอ้แต่งตัวแต่งตัวมีโรบักผมอีก เออผมลืมบอกคำเตือนคำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือไม่ก็โปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วยครับโปรดดูจักรยานก่อนรับชม ถ้าพร้อมแล้วไปดู โอ้ขึ้นไม่ได้เพื่อนเขาพากันขึ้นทางนี้เพื่อน เพื่อนเขาไม่ได้พากันขึ้นทางนี้ เขาพากันขึ้นทางนี้เพื่อนนายอย่ามาแย่งฉันนายอย่ามาแย่งฉัน โอเครอเพื่อนก่อนดีไหมนะจะรอดีไหมนะ ลองไปดีไหมนะ ฉันนี่แหละเป็นคนขับเพื่อน วีไปก่อนนะ แหวนแหน แหนน อู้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  โอ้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 ตกแบบตกแบบดีนะไม่ตก อืม เออเอ้ยผ่านผ่านแน่นอน ผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนเออผ่านโอ้เลยแต่โค้งเฮ้ยผ่านผ่าน yes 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 ผ่านผ่าน yes yes วันนี้เราผมก็จะมาทำภารกิจช่วยเหลือคนเพราะผมผ่านแล้ว ถ้าอยากให้ผมทำภารกิจอะไรบอกผมด้วยเนอะ เออ เฮ้ยมีมีเด้งดึงด้วยที่ผมชอบเล่นตอนเด็กๆโอ้โหเด้งดึงอะไรวะเนี่ย ตกมาตูมเรียบร้อย ผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ยผู้ใดเนี่ย วันนี้ผมก็จะมาเอาไอ้นี่กันถามว่าช่วยเหลือไงนี่แล้วรอดูเลยแล้วกัน แบบช่วยเหลือเขาโดยการมาที่นี่เอ้ยฝากไปผมจะช่วยเหลือเขาโดยการมาที่นี่แบบฟรีๆแบบไม่เจ็บอะไรเลยแล้วถ้า คิดว่าผมช่วยเหลือไงก็ รอดูเอ๊ะเดี๋ยว ไอ้โดนัทผมอยู่ไหนโดนัทบนหัวผมอะมันหาย ได้ช่างเถอะน่าจะหลุดออกมา เออ ผมจะมาเอาเสื้อผ้าเสื้อผ้าผมต้องการเสื้อผ้านี้ นี่ได้ละ บินเรียบร้อยแล้วก็รอดูนะครับว่าผมไปช่วยเหลือไง เราตัดไปตอนถึงเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วถามว่าผมจะช่วยเหลือไง หารถคันหนึ่งนี่คันนี้ที่มัน นี่แล้วก็เหยียบอันนี้แล้วก็เข้าไปนั่งในรถ จะตรงไหนก็ได้โอ้ย โอเคเอาคันใหม่แล้วกัน เออนี่คันไหน เอาคันไหน นี่นี่เอาเอาคันนี้ก็ได้ โอ้มันต้องเข้าทางนี้ด้วย โอ้ งั้นเอาคันนี้ก็ได้ ก็คือเราต้องนั่งอันนี้แล้วก็ไปนั่งอันนี้ซึ่งมันทำยากอยู่นิดนึง นี่นี่นี่มันก็จะบินได้แบบนี้ซึ่งนี่คันใหญ่ผมไม่ทำ เพราะมันทำยาก ผมจะเอาคันเล็กๆอย่างเช่นคันแบบนี้ ต่อ อี พี สองนะบาย